ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับผม หลังจากที่เราออกไปเทเลวิก้าทัวร์กันนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับ สนุก
ตอนแรกอะคิดว่าเขาอาจจะแค่พาขับรถแล้วก็ถึงถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จกลับจบเฮ้ยไม่ใช่อ่ะมัน
เขาพาไปกิจกรรมไปเดินเดินแล้วก็แนะนำพาไปแนะนำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปให้ เสร็จแล้วก็ปล่อยฟรีเลย
เออ
เราจะถ่ายรูปเราจะเดินไปเที่ยวจะอะไรก็แล้วแต่คือ
เออ
แล้วเขาไม่มีเวลาจำกัดด้วย ไม่มีเวลาแล้วว่าเฮ้ยให้เวลา5นาทีนะเฮ้ยให้เวลา15นาทีนะ
อืม
ตอนนี้ต้องไปแล้วนะไม่มีแค่มาช่วยบริหารเวลาเฉยๆว่าอ๋อ
อืม สายละเริ่มสายแล้วนะตอนนี้
เพราะว่าคนที่ใช้เวลาเยอะสุดก็คือเรานั่นแหละ <laughs> ถ่ายรูปแล้วก็เดินเดินชิลเดินเสพบรรยากาศไปเรื่อยอ่ะนั่นแหละเนาะนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งมันมีแค่4คน
ใครคิด ใช่ใช่ private ทัวร์ เลย
private tour ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งตอนแรกนึกว่าจะแบบมาถึง5
ครึ่ง
โมงเย็นนอนสบาย อ้าวดูเวลา อันนี้มันทุ่มครึ่งนี่หว่า
ทุ่มครึ่ง แต่ฟ้ายังสว่างอยู่นะตอนนี้เราดูเหมือนจะไม่เย็นแต่จริงๆนะทุ่มครึ่งแล้ว
ใช่ใช่ คืนนี้นะครับเราจะออกไปล่าแสงเหนือกันนะครับเพื่อนๆเวลาก็คือ 3 ทุ่มครึ่งนะครับผมเจอกันที่ข้างล่างไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะ
สามทุ่มครึ่ง
<laughs> ว่าจะเจอไหมนะครับ ตอนนี้ก็ขอต้มมาม่าหาข้าวกินอะไรก่อนที่จะถึงเวลา3 ทุ่มครึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวออกไปล่าแสงเหนือกันนะครับผม
พอถึงเวลา3ทุ่มครึ่งรถก็มารับเราที่โรงแรมทันทีตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ โดยคืนแรกนี้จะไปในคณะใหญ่หน่อยนะครับเพื่อนๆประมาณ 10 กว่าคน ทาง Aurora Transfer ก็จัดรถแวนคันใหญ่มารับเราเลย หลังจากรับครบทุกคนแล้ว เราก็ได้เดินทางออกนอกเมืองไปนะครับ เพื่อไปหาจุดที่มืดที่สุด แล้วก็อากาศดีที่สุดไม่มีเมฆนะครับ เราก็ไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะเจอไหมนะครับในคืนแรกนี้นะครับ
Two magnetic poles, right? South magnetic
หลังจากขึ้นรถแล้วนะครับผมทางไกด์เขาก็จะอธิบายให้ความรู้เรานะครับว่า
North magnetic located on the
เอ๊ะแสงออโรรานี่มัน มาอย่างไงมันคืออะไรนะ ครับสถานที่แบบไหนสังเกตยังไงถึงจะมีโอกาสเจอมากที่สุด
South Pole.
ระหว่างทางนะครับก็ทางไกด์เรานะครับก็ยัง มองนะครับผมเหมือนหาสัญญาณนะครับก็ ดูพยากรณ์มองฟ้าอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนและนี่ก็คือเส้นทางที่เรา กำลังขับรถออกล่าไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆไกด์เราก็ยังคงแบบ search หาแล้วก็มองหา แสงเหนืออยู่นะครับเพื่อนๆว่ามันมีโผล่มาไหมนะ ภาวนาครับให้มาเถอะมาเถอะ มันดึกแล้วมันดึกแล้ว เรามาจอดกลางทางนะครับ ระหว่างล่า นะครับ ตอนนี้ฟ้ายังไม่เคลียร์นะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นนะครับ ตอนนี้เวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว จอดห้องน้ำจอดซื้อกาแฟซื้อน้ำซื้อ snack อะไรอย่างเงี้ย ท้องฟ้า ก็ยังไม่เปิดนะครับยังมีหิมะตกนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ทางไกด์เขาบอกว่าหิมะตกนะครับ แล้วก็ฝนตกเยอะนะครับ อากาศไม่ดีนะครับ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอพักก่อนนะครับ นั่งกินชากินกาแฟกินอะไรก่อนเนาะเดี๋ยวรอให้แบบฝนมันหายก่อนนะครับเพื่อนๆ แวะปั๊มนะครับนี่ห้องน้ำของเราที่กลางปั๊ม <laughs> สภาพห้องน้ำก็เป็นอย่างนี้นะครับผม กว้างนะ <laughs> แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็นอ่างนะครับล้างหน้า เมฆไม่มีแล้วนะครับ เมฆเริ่มหายไปแล้ว เนี่ย
ตอนนี้ไม่มีหิมะแล้วนะ
ใช่ไม่มีหิมะเลย ตอนนี้หายไปแล้วครับ ระหว่างลุ้นก็ดูปั๊มไปก่อนนะครับ อันนี้คือปั๊มที่รัสเซียนะครับ เมืองมูมัน นะครับ ปั๊มค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม
เราไปรอในร่มไหม
แล้วปั๊มก็มีห้องน้ำด้วยนะ ห้องน้ำอยู่นี่ แล้วก็มีมินิมาร์ทนะครับอยู่ข้างหน้าโน่นตรงโน้นนะครับ เล็กๆนะครับ ส่วนรถตู้ที่เรามาก็คันโน้นนะครับหนึ่งคันขาวๆ คันใหญ่พอสมควรเลยเนาะนั่งสบายนะครับเพื่อนๆ <laughs> เรามาดูกันว่าหัวจ่ายตัวนี้มันมีอะไรบ้าง เหมือนมี 95 นะครับ แล้วก็มีน้ำมัน 92 ด้วยนะ แล้วก็มีราคานะครับ อันนี้คือราคา นี่ เป็นราคาของ ตัวปั๊มราคาของน้ำมันนะครับ น่าจะเป็นรูเบิล per ลิตร 53 รูเบิล per ลิตรก็ประมาณ18 บาท นะครับเนี่ยลิตรละ 18 นะครับถ้าแปลไม่ผิดเนาะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้คือ 34 ลิตร เติมไป 1,826 รูเบิลนะครับ แล้วก็มีน้ำมันอันนี้นะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าคือน้ำมันอะไรนะครับผม ถ้าเข้าใจไม่ผิดเมื่อกี้ 95 92 น่าจะเป็นเบนซิน อันนี้ให้เดาได้เล่นก็เป็นดีเซล แต่ว่าราคานะครับก็ประมาณตามนี้ นะครับ ลิตรละ 69.9 รูเบิลนะครับ ก็ 30 ลิตรนะครับ 69.9 รูเบิลก็ประมาณ 20 บาท ใช้ได้เลยทีเดียว ก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่ว่าประเทศผลิตน้ำมันส่งออกก็ได้ราคาน้ำมันดีนะครับเพื่อนๆรถเราคือคันนี้นะครับนี่มินิแวนคันใหญ่เริ่มเทิมนะครับ นั่งสบายนะครับ นี่เป็นยังไง นี่ถ้าใครมาทัวร์กับ Aurora transfer นะครับ ก็จะนั่งคันนี้แหละ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่ล่าแสงเหนือต่อนะครับ ที่ที่ถัดไปนะครับ เนี่ย ข้างหน้าก็มืดมากเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าท้องฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ ผลของการล่าแสงเหนือ คืนแรกนะครับผมของพวกเรานะครับ ก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆโผล่มาอีกทีคือเจอกันที่ห้องเลยนะครับ <laughs> เมื่อคืนก็หลังจากที่เรานั่งรถไปเนาะก็คือตะเวนนะครับขับออกไปไกลมากประมาณ 130 140 น่าจะเกือบ 200 โลอ่ะออกจากเมืองมูมันนะครับลงไปทางใต้ ทางไกด์นะครับ พาเราไปแบบไกลเลยพาออกไปเรื่อยๆนะครับผม ถึงแม้ว่าฟ้าจะเปิดนะครับ แต่ว่า ตัวแสงเหนือเองนะครับไม่มานะครับ ตัวน้องยังไม่มา แต่ว่าไกด์เขาก็พยายามเนาะ
พยายามมาก
เพราะว่าเราแบบทุกคนหลับหมด แต่ไกด์ก็คือพยายาม
ใช่ หา
หาหาหา
ใช่
ขับไปเรื่อยจอด มีโอกาสเจอก็เอ้ยจอดหาหาหาทั้งที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ตอนที่เรารู้ตัวก็มีก็คือไกด์ก็พยายามจอดหาหาอยู่เนาะพอพวกเราตื่นมาอีกทีก็คือ ตอนนี้เวลาตี 5แล้วนะครับเพื่อนๆตื่นมาอีกทีคือถึงในเมืองแล้ว
ตีห้า
กลับ กลับมาแล้วคือคงแบบสุดๆแล้วเต็มที่แล้วอ่ะคือฟ้าสว่างแล้วอ่ะไม่มีโอกาสเจอแล้วแน่ๆเขาก็เลยพากลับนะครับ
ก็คิดดูดิไปมารับเราตั้งแต่3 ทุ่มครึ่ง
อืม
จนพาเรากลับมาส่งตีห้าเขามีความพยายามมากขนาดไหนอ่ะเออ
อืมอืมแล้วไกด์คนเนี้ย
โอเค
มารับเราตั้งแต่9 โมงเช้า ที่ไปเทเลวิก้า เออจนถึงเย็นจนถึงเช้าตี 5เกือบจะ24 ชั่วโมงแล้วอ่ะอยู่กับไกด์คนเนี้ย
โอ้ย
โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับเราได้รับ message ด่วนมานะครับจากทางไกด์ของเรานะครับ message ตอน3ทุ่มบอกว่าวันนี้ทางไกด์นะครับจะมารับเราตอน5ทุ่มเพื่อออกไปล่าแสงเหนือกันนะครับเพื่อนๆ โอ้โห
เออ
เราคิดว่าวันนี้ตอนแรกฝนตกนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วเราจะไม่ได้ออกไปนะครับเราก็เลยหลั่นล้าไปเดินเล่นในเมืองแล้วก็กลับมากินข้าวอยู่ที่ร้าน
ใช่
White Rabbit นะครับผมสุดท้าย3ทุ่มกำลังจะนอนได้รับข้อความมา ตอนนี้ก็อีก 5 นาที 5 ทุ่มนะครับเพื่อนๆ เราก็เตรียมตัวออกล่าแสงเหนือกันนะครับผม Let's go ทำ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 แทนอมแทนนแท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 นว้า ไปเรา ออกล่าแสงเหนือกัน โรงแรมเราเนี่ยจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับ โคตรคลาสสิกเลยอ่ะ ผมโคตรชอบเลยอ่ะ <laughs> โดยเฉพาะลิฟต์นะครับ ชอบมากไหนลองกดดูสิ ไม่มี delay นะครับ ไม่มี delay เราจะไปชั้นหนึ่งใช่ไหม เราจะไปชั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกดชั้นหนึ่งเลย ปิดทันที ได้ feel แบบความเป็นรัสเซียความเป็นโซเวียตมาก <laughs> โอเคครับ ตอนนี้น่าจะ5 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราออกไปดูกันดีกว่านะครับว่ามากันหรือยัง นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ยังไม่เจอรถเลยนะครับเพื่อนๆ อากาศตอนนี้ก็ถือว่าเย็นเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน โอเค รถเรามาแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นรถแวนนะครับ มีรถแวนคันมินินะครับเพื่อนๆ นี่รถแวนคันนี้เลย 584 นะครับ เป็นเบนซ์ด้วย โอ้วันนี้นั่งเบนซ์ ว้าวไป ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออกกันวันไหนอะคะ
My name is Dima. I will be your guide. So you see, as predicted, that it's gonna be Raining tonight, but
โดยคืนที่ 2 นี้นะครับผมก็จะเป็นไกด์อีกหนึ่งท่าน
raining just
นะครับพาเรามาล่าแสง
going to the east now, and
เหนือ โดยเบื้องต้นทาง ไกด์เขาก็จะอธิบายนะครับว่าวันนี้
then just two layers of
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างโอกาสที่เราจะเจอมีแค่ไหน
clouds will disappear and it will stay one layer, the lower one.
เขาจะมีแอปนะครับแล้วก็จะมีเว็บไซต์ในการ ตรวจสอบค่า KP
So as I saw the satellite image,
รวมถึง เว็บไซต์เช็คสภาพอากาศฝนเมฆว่าเคลื่อนที่
it's just approaching to us.
ไปทางไหน และมีการ อัปเดตสื่อสารข้อมูล
Then just
สถานการณ์ระหว่างกันนะครับในแต่ละพื้นที่นะ
as I hope,
ครับและไกด์เขาจะ
in this
ใช้ประสบการณ์นะครับและความรู้แล้วก็ข้อมูลที่มีอยู่ในมือทั้งหมดนะครับให้เต็มที่อย่างสุดความสามารถ
low layer of clouds will be some like windows, some
เพื่อให้พวกเราได้เจอแสงเหนือกันนะ
snow,
ครับ
how to say it. Okay. Yeah,
โอเค
I will do our best, my best, yeah. Let me just know each other. What guys are your names? Okay, and
And me Top.
Cop.
Yeah.
Okay.
มีต้า
Ta.
Yeah.
Ma'am. Okay.
หลังจากขึ้นรถมาแล้วทางไกด์ก็จะแนะนำตัว และสอบถามชื่อกันและกัน เพื่อจะได้รู้จักกันมากขึ้น และคุยกันไปในระหว่างทางกันนะครับ โดยในการล่าแสงเหนือคืนที่ 2 นี้เรามีกัน
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็
6 ท่านนะครับโดยเราจะขับรถออกไปนอกเมืองนะครับผมในจุดที่มืดสนิทนะครับแล้วก็ไม่มีเมฆนะครับ
ทางไกด์นะครับกำลังจัดจุดนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าดูเหมือนเมฆจะเริ่มมาแล้วนะ
และเราก็ได้เจอกลุ่มล่าแสงเหนือกลุ่มอื่นๆในระหว่างทางเช่นเดิมเหมือนกันนะครับเราขับรถออกไปสักระยะก็เจอจุดที่เหมาะสมทั้งสภาพอากาศและก็ค่า
ไกด์ก็เลยบอกว่าเอ้ยต้องย้ายจุดหนีเมฆก่อน หาจุดที่เคลียร์กว่านี้ นะครับผม
KP เราก็ได้จอดรถนะครับแล้วก็ดำเนินการตั้งกล้อง ยืนรอสักระยะทางไกด์ก็ตะโกนบอกว่ามาแล้วมาแล้ว และทางไกด์ก็ตะโกนบอกให้เราวิ่งเข้าไปทันทีนะครับเพื่อถ่ายรูป เราก็ได้ยืนลองไปเป็นนายแบบและนางแบบเพื่อเตรียมท่าไว้ และคาดการณ์ว่าอีกไม่นานแสงคงมาแรงกว่านี้ แต่เราได้ไปทดลองถ่ายไปเพียงแค่ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ น้องๆก็ได้จากเราไปแล้วนะครับ แต่พวกเราก็ไม่ท้อนะครับผมยังคงยืนตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ ระหว่างที่รอเนี่ยทางไกด์ก็เอาน้ำชาร้อนๆแล้วก็ขนมมาเสิร์ฟพวกเราทุกคนเลยนะ แล้วเราก็ยืนไปเมาส์ไปรอไปนะครับท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นนะครับ บรรยากาศการรอก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูนะ ในทริปการออกล่าแสงเหนือก็สนุกเหมือนกันนะครับเนี่ยสุดท้ายแล้วคืนนี้น้องก็ไม่มาอีกแล้วนะครับทำให้เราต้องเดินทางกลับเข้าเมืองแล้ว
ตอนนี้ เวลา4 ทุ่มเรากำลังจะออกเดินทางไปล่าแสงเหนือกันนะครับผมคืนนี้เป็นคืนที่ 3 คืนที่ 3 ของการล่าแสงเหนือที่เมืองมูมันเนาะเพราะว่าคืนแรกเราไปอ่ะไม่เห็นนะครับผมส่วนคืนที่ 2 เราไปเห็นบางๆนะครับเป็นเส้น หวังว่าจะกลายเป็นหนาๆระเบิดเป็นคลื่นบุ้ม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 ไปเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับที่เราอยู่ที่นี่นะครับไปลุ้นกันนะครับเพื่อนๆเราก็นัดไกด์4 ทุ่มนะครับเพราะว่าจะเริ่มมืดนะครับประมาณช่วง3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่งเริ่มมืดละ4 ทุ่มนี่คือจะเริ่มมืดละนะครับเราลงมาก็4 ทุ่มพอดีเป๊ะเลย
มาแล้ว
อ้าวมาแล้วโอเค
เวลามาก
ว้าวตรงเวลามากเลยนะนัด4 ทุ่มคือเราลงมา4 ทุ่มก็4 ทุ่มทุกครั้งเลยเนาะ ตั้งแต่ที่เรามาเนี่ยนัดกี่โมงก็คือแทบจะตรงเวลาทุกครั้งเลยนะเพื่อนๆ ไปคันเดิมนะครับคันนี้ที่คันเดิม Privet สวัสดีครับ โอเค let's go. Yeah.
โดยคืนที่ 3 นี้เราเข้าไปกับไกด์แอนโทนีนะครับ คืนนี้รถของเราก็จะมีเพียง 4 ท่านเท่านั้น หลังจากครบ 4 ท่านแล้วเราก็เดินทางออกไปนอกเมืองณจุดที่มืดที่สุดและก็ไม่มีเมฆนะครับเพื่อนๆ แต่โดยปกติแล้วในโปรแกรมทัวร์จะระบุไว้ว่าล่าแสงเหนือเพียง 2 คืน แต่ใน 2 คืนนี้ถ้าเราไม่เจอหรือเจอน้อย ทาง Aurora Transfer ก็จะชวนให้เราออกมาในคืนที่ 3 หรืออาจจะมีคืนที่ 4 ถ้าคืนที่ 3 ยังไม่เจอนะครับ แต่เนื่องด้วยเราอยู่ Murmansk ถึงพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่ 3 และเป็นคืนสุดท้ายที่ Murmansk ของพวกเราแล้วนะครับ
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ทางแอนตันนะครับ หรือว่าไกด์เรานะครับ ก็พยายามนะครับ วิ่งไปนะครับ จุดที่ไม่มีเมฆนะครับ ผมคือจุดเป้าหมายนะครับ ผมเนี่ย แล้วก็พร้อมกับสังเกตการเมฆไปด้วยนะครับ ผมเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้วิ่งด้วยความเร็วเร็วพอสมควรเลยนะครับ น่าจะประมาณ103 104อ่ะ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศในการhunting นะครับ Aurora นะครับเพื่อนๆ ก็จะขี่รถไปเรื่อยเนาะเนี่ยแล้วก็ดูท้องฟ้าไปนะเนี่ย ท้องฟ้าอันมืดๆนี่นะครับเนี่ยที่เพื่อนๆมองไม่เห็นนี่แหละ <laughs> ดูว่าตรงไหนมันปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็ดูว่าน้องอ่ะมาหรือยังนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พร้อมกับดูแอปพลิเคชันนะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันบอกปริมาณเมฆบนท้องฟ้านะครับ เนี่ย คือถ้าเจอว่ามีสัญญาณอ่ะแล้วก็ฟ้าโปร่งอ่ะจอดเลยนะครับ จอดข้างทางป๊าบสองกล้องเลย ตอนนี้เราก็ จอดอยู่ ระหว่างทางแล้วนะครับผมโอ้โหอากาศเย็นมากเลยนะครับ ผมออกมาท้าลมหนาวนะครับเนี่ย <laughs> ก็ ตอนนี้ฟ้าเคลียร์มากเลยนะ เหมือนรูปที่เดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ฟ้าเคลียร์สุดๆนะครับ ไม่มีเมฆเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมทางไกด์นะครับ บอกว่าอีก 1 ชั่วโมงโซล่านะครับ เขาเรียกว่าแสงสุริยะนะครับผม radiant นะครับจะระเบิดตู้มออกมานะครับในอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับจากแอปพลิเคชันเนาะ อีก 1 ชั่วโมงเดี๋ยวจะโผล่มาถึงที่นี่นะครับผมก็ทางเราตั้งกล้องรอแล้วเรียบร้อยนะครับ ต้องตั้งไปทางทิศเหนือนะครับเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้มืดมากเลยมืดแบบไม่มีไฟอะไรเลยนะครับผมรถก็ปิดไฟทุกอย่างนะครับผม เห็นแต่ดวงดาวนะครับ สวยมาก เราจอดอยู่ข้างทางนี่เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูข้างทาง ฮะ
ให้สัญญาณหน่อยนะเพื่อนๆให้สัญญาณว่ามีรถจอดอยู่เนาะ เขาจะได้เห็นนะครับเพื่อนๆ รถตักหิมะนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะครับนี่ เห็นไหม อุปกรณ์ตั้งกล้องรอแล้วนะเพื่อนๆ ตั้งกล้องก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือภาพที่เห็นนะครับ นี่ เนี่ยเราก็จะตั้งกล้องรอแบบนี้ เนี่ยรอดูถ้าเกิดน้องมานะครับน้องก็จะขึ้นแบบตรงกลางนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ตั้งกล้องรอไปทางทิศเหนือนะ โอ้เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วโอ้ยจะไหวไหมเนี่ย <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวไปรอในรถดีกว่าครับ รายงานสดจากรัสเซียห่างจากชายแดนฟินแลนด์นะครับผมโดยนะครับผม WhereTopGo นะครับรายงานนะครับผมไปแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
หลังจากที่เราออกล่ากันทั้งคืน และเนื่องจากเริ่มมีแสงพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว เราก็ได้เดินทางกลับเข้าเมือง เป็นอันจบทริปการล่าแสงเหนือคืนที่ 3 อย่างเป็นทางการ ผลปรากฏว่าไม่เจอนะครับในคืนนี้ เราคงต้องกลับมาล่ากันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ
โอเค thank you very much.
You're welcome.
Thank you. Thank you very much and
Glad to work with you. I hope you will come back next year, but not in the igloo.
yeah. Yeah. <laughs>
หลังจากที่เราถึงที่พักแล้วนะครับ ก็ได้เวลามาเคลียร์ค่าใช้จ่ายของทริปนี้ทั้งหมดกันที่นี่นะครับ ค่าใช้จ่ายของทริปเราจ่ายกันในคืนสุดท้ายนี่เลยนะครับผม ไม่มีจ่ายมัดจำไม่มีจ่ายล่วงหน้า จ่ายกันที่นี่สดๆ 100%กันเลยนะครับ
โอเค Thank you very much. Thank you very much again. Bye bye.
You're welcome. Have a good night too, and have a nice trip
Bye bye. Yeah.
back to
Bye bye. <laughs> ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้ว โอ้ยหิมะตกนะครับ ตกหนักมากเลยอ่ะ ว้าว หิมะตก ถามว่าหนาวไหม ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะ แต่หิมะตกนะเพื่อนๆดูดิ โอเค ตอนนี้กลับมาที่โรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันครับ โอ้ กลับมาก็ตอนนี้กี่โมงตีสี่นะครับ ตีสี่พอดีนะครับเพื่อนๆหิมะตกหนักมาก
หนักหิมะตกหนักเลยอ่ะ
สรุปนะครับผม วันนี้ออกล่าแสงเหนือ ออกล่าแบบล่ามันมาก คือหนึ่งขี่ไปปุ๊บจอดปุ๊บจอดปุ๊บจอดเช็คจอดเช็คจอดเช็คนะครับ แล้วใกล้เคียงที่สุดเลยคือเห็นแค่ปลายๆมันนิดเดียว ตรงช่วงที่ผมรายงานสด หลังจากนั้นคือเราก็เปลี่ยนจุดใหม่ เพราะว่าเมฆมาเร็วมากเนาะ เพราะว่าที่เนี่ยมันลมมันแรงอยู่แล้วปื๊ดไปอีก
ลมแรง
10 โล 20 โล ไปอีกย้ายจุดเช็คย้ายจุดเช็ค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 เยอะมาก
อืม
แล้วก็เจอเพื่อนที่ล่าแสงเหนือระหว่างทางด้วยเหมือนกันก็เจอกันเยอะเลย
เหมือนกันอืม
เป็นสังคมล่าแสงเหนือเลยอะตรงนั้นน่ะ แต่สุดท้ายย้ายไปย้ายมาก็
ไม่มีแล้วล่ะวันนี้เพราะว่าเมฆมาเยอะแล้ว
อืม
แล้วก็เวลาคือตี 3แล้วตี 3เพราะว่าพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วนะครับหมดความมืดแล้ว
แล้วระหว่างขับรถกลับเข้ามาก็คือชัดเลยว่าไม่เห็นแน่ๆเพราะว่าหิมะแบบหนักหิมะ
ใช่หิมะตกหนักมากนะครับ
เยอะเลยอืม ถามว่าเราเห็นไหมทริปนี้
เห็น
เห็นนะแต่ไม่เยอะ <laughs> เห็นน้อยแต่เห็นนะ
ก็ถามว่าเห็นนะแต่ไม่เยอะใช่ใช่ แต่เอาจริงนะคือด้วยตาเปล่ามองไม่เห็น
<laughs> อืม
ด้วยตาเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นหรอกต้องเห็นด้วยกล้องต้องผ่านกล้องนะครับต้องให้กล้องช่วยเพราะว่าแสงสีเขียวเนี่ยกล้องเท่านั้นถึงจะแยกได้ตาคนยังแยกไม่ได้มันยังมาไม่แบบมันยังมาไม่ระเบิดแบบตู้มแล้วแบบเห็นชัดจนสามารถทำให้ตาคนแยกได้โดยสายตาเนี่ยยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่สิ่งที่เราปรารถนาคือนะครับอยากเห็นแบบด้วยตาสดๆเลยระเบิดเป็นคลื่นเลยนะครับผมอันนั้นก็เอาไว้คราวหน้าแล้วกัน
เขาบอกว่าถ้าจะอยากเห็นเยอะๆชัดๆนะคะให้มาเดือนมาร์ชเพราะว่าช่วงเดือนนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่กลางคืนยาวแล้วก็ไม่มีพายุหิมะ
อากาศดี
อากาศจะดีที่สุดแล้วช่วงนั้นน่ะ
ช่วงมีนา
เดือนมีนา
ต่อไปก็ขออนุญาตนอนก่อนนะครับ
ไม่ใช่นอนแล้วเก็บเป๋าก่อน
<laughs> เก็บเป๋าเพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเช้า 8 โมงนะครับเดี๋ยวจะมีทาง driver นะครับผมของทาง Aurora Transfer นั่นเองนะครับผมเขาส่งนัดมาแล้วบอกว่า 8 โมงจะมารับเราที่โรงแรมเนาะแล้วก็ไปส่งเราที่สนามบินมูมันเพื่อที่จะบินต่อไปที่
มอสโก
มอสโก นะครับ แล้วเราก็จะไปเที่ยวมอสโกต่อโอเคเก็บกระเป๋า
ไปเก็บของ
<laughs> ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผมแล้วก็ดูนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนไปที่ไหน โอเคบ๊ายบาย